ร้าน มาทำอะไรครับวันนี้ครับ
มาตกปลา
วันนี้มาอย่างครับ
มาตกปลา
เซเบส เรื่องไม้สวยๆครับ โอ้ยเอายังนะ
ที่จะทางลงกัน
ของแท้ของแท้ เนี่ยมันต้องในป่านี่นี่ เบียดทอดสามสิบอยู่อ่ะ
เออ เกินเกิน
เงียบ
<coughs> ถวายเจ้าทีแล้วก็จะ
เครื่องมือเขา
จากโบกกัน
เอ้ย ของแท้ ครับ ไม้สวยๆครับ เออมือนี้
บอสชอบถ่ายคลิปมากเหรอ
ครับ เฮ้ยวันนี้ไหม
ว่า <coughs> เอาไว้ว่าว่าเอาเนาะ
โอ้โห
อ่าบวกจริงๆนะครับบวกแรก
จือลองครับ วัด
เนาะ
เฮ้ยหยัง